ตอนนี้ถึงสถานีกลางบางซื่อแล้วนะครับ กำลังจะเดินไปขึ้นรถไฟ <laughs> ลืมบอกว่าเรามาถึงตอนหกโมง แต่รถเราเป็นรถพัดลม <laughs> รถพัดลมออกตอน
เจ็ดโมง
เจ็ดโมง เรามาถึงก่อนเวลามากที่สุด เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆ อันนี้คือแผนการเดินรถจะมีโชว์แบบอย่างนี้นะครับ ส่วนอันนั้นเป็นเก้าอี้รถไฟสุดคลาสสิกนั่งสบาย
เพิ่งมาลงนะครับ
หายห่วงสำหรับคนอ้วน ตรงนั้นเป็นช่องซื้อตั๋วเรามาเช้าหน่อยนึงนะ ช่องซื้อก็เลยยังไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่ เข้าไปข้างในกันดีกว่า
นี่เขาซื้อตั๋วเหรอ
เราไม่ต้องซื้อตั๋วนะ
แต่อันนี้เขาซื้อตั๋วกันเหรอ
ใช่ อันนั้นซื้อตั๋ว แต่พอดีเราซื้อตั๋วมาก่อนแล้ว เราก็เข้าไปได้เลย อ่านป้ายนะทุกคน เนี่ย รถไฟทางไกล มีป้ายบอกชัดเจน มีร้านค้าข้างในด้วย ฟีลดีมาก สถานีกว้างใหญ่กว้างเวอร์ กว้างอลังการ รองรับรถไฟฟ้าความ รองรับรถไฟความเร็วสูง รถไฟรางคู่ อู้ ดี นี่นั่งรอรถไฟออก น่าจะสักพักนึงแหละ เขาบอกว่า ออกก่อน จะเรียกขึ้นรถไฟก่อน สี่สิบ นาที อ้าว แต่ มากรุงเทพอภิวัฒน์ครั้งแรกความรู้สึกเป็นยังไงครับ
มาหลายครั้งแล้ว
อ้าว มาทำอะไรอ่ะ
ขี่รถชิล
มันก็คนละฟีลกับขึ้นรถไฟป่ะ
ฟิลนี้แหละ
คนละฟีลเนี่ยมาขึ้นรถไฟที่กรุงเทพอภิวัฒน์ครั้งแรก แต่ว่ามาแท็กซี่อ่ะ ทีแรกมาแท็กซี่บอกเขาว่ามากรุงเทพอภิวัฒน์เขาไม่รู้จัก
อ้าวเหรอ
ต้อง เออ ต้องบอกเขาว่ามาสถานีกลางบางซื่อ
กลางบางซื่อเหรอ อ๋อ
ประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตให้ฟังต่อ มีร้านมหาศาลขายด้วยนะ ร้านอยู่ตรงนู้น เห็นปะ เห็นปะ ข้างหลังที่กล้องไม่โฟกัส สีส้มๆ เหลืองๆนะ ลองชิมดู
เอ้ยตลอดมาเองด้วย
หลอดมาเองด้วย เป็นยังไงบ้าง ดีเนาะ
หวานมาก
ไม่เห็นหวานเลย
ใส่ครีมเทียมเยอะมาก
ไม่มีหรอก
เนี่ยรู้เลยรสครีมเทียม
บ๊ายบาย มีคนแอบสลบอยู่ตรงนี้ครับ เงียบ เอ๊ะ มัน กำลังเดินไปขึ้นรถไฟแล้ว รถไฟเราเป็นชั้นสอง รถไฟเราตู้ไหนอ่ะ
สิบ
ตู้ที่สิบ
อันนี้อันนี้ชั้นที่สิบ อ่าก็คุณบอกว่าชั้นที่สิบ อืม มันมีแค่นี้เหรอ สิบ
อันนี้สิบเฉยๆ ถ้าเป็นสิบทับหนึ่งชั้นสองอยู่ด้านนี้ครับผม
อ๋อชั้นสองอยู่ด้านนู้น
เลี้ยวขวาแล้วก็เข้าไปแล้วเลี้ยวขวาเลยนะครับ
นี่ไง ที่ของเรา
อ๋อนี่ไงสิบทับหนึ่ง ที่นั่งสิบหก กับ สิบห้า
เราขึ้นมานั่งบนรถไฟแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าขบวนนี้มีตู้เสบียงหรือเปล่า แต่ถ้านายนายตรวจตั๋วมาจะถามเขา ถ้ามีตู้เสบียงจะพาเดินไป ดูตู้เสบียง รถไฟเริ่มออกจากกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วนะครับ ฝั่งนู้นเราก็จะเห็นวิว
ข้าวไหมจ๊ะ ข้าวกะเพราข้าวไก่ทอดเลยค่ะ ซื้อข้าวมาทานนะคะข้าวไม่ทานร้อนๆเลยนะ ข้าวไหมคะ
ช่วงนี้ห้ามเข้าห้องน้ำนะครับ
เราต้องถ่ายบรรยากาศคนขายของด้วยจะได้แบบว่า ป้าไปแล้วว่า ป้าเดินมาใหม่
โอ้ ลืมบอก ลืมบอกรถไฟขบวนนี้ไม่มีตู้เสบียงนะครับ เอ่อ แต่ว่ามีเรานั่งตู้พัดลม จะมีคนขึ้นมาขายของ เป็นระยะระยะขายแบบเหมือนบุฟเฟ่ต์เลยล่ะ อืมค่ะ จะมีคนมาขายของเป็นคุณป้า ไม่ถ่ายตั๋วหรอก นี่เราเห็นรถไฟสายสีแดงด้วย เราอยู่บนนี้นี่ถ่ายขบวนหนึ่งได้ด้วยนะ เป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงนะ ถึงมอเกษตรแล้ว คือ ไอ ที Square อันนี้น่าจะเป็นแพลตฟอร์มของสถานีหลักสี่นะครับ ถึงแล้วล่ะ สนามบินดอนเมือง นี่ ดอนเมืองอินเตอร์เนชั่น เห็นทุ่งนาด้วยทุ่งนาจาก รังสิตไปอยุธยานะครับ นี่ ทางรถไฟ ทุ่งนากำลังเขียวเลยอ่ะ ผ่านทุ่งนาเอ้ยใช่ทุ่งนาไหมนั่นน่ะเนี่ยนั่นน่ะทุ่งนาทุ่งนาเนี่ยทุ่งนาทุ่งนา อันนั้นนาไหม นาข้าวอันนี้นาข้าวนะอันนี้สูงสูงในหญ้าส่วนข้างหลังออกไปอะนาข้าว สวยจัง สีเขียวเนี่ยมาตอนหน้าฝนก็จะเห็นหญ้าสีเอ่อเห็นข้าวเขียวๆส่วนมาตอนหน้าหนาวเราก็จะเห็นทุ่งท้องนา เป็นสีทองใช่เพราะข้าวมันกำลังออกรวงเขาเรียกว่าทุ่งรวงทองไว้ เนี่ยเขากำลังสร้างทางรถไฟความเร็วสูงอยู่นะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นช่วงสะพานหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะลงตอม่อ ขับรถหรือเปล่า
เนี่ยนะครับนี่มันจะเป็นทางรถไฟความเร็วสูงสักพักนะเราจะไปโคราชไปหนองคาย ไปเชียงใหม่ไปใต้อะไรพวกเนี้ย
เฮ้ยอันนี้ไปอีสานใช่เหรอฝั่ง
ใช่ใช่ไปอีสาน เราจะมีรถไฟความเร็วสูงแล้วเออ เราลืมบอกไปว่ารถไฟสายอีสาน กับสายเหนือ มันจะไปแยกกันที่บ้านภาชี ชุมทางบ้านภาชีที่ ที่จังหวัดเอ่อ พระนครศรีอยุธยานะครับ กระสาเต็มทุ่งเลยไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า
เราจะถึงแล้วนะเนี่ย
อืมนกกระสาบิน เหมือนตาเราเห็นหรือเปล่าสถานีอยุธยาละครับ
เดี๋ยวกูล้มตะคุบตะคานจะให้ทำอะไร
ชุมทางเสียง ทอง เราใกล้จะถึงอะไรนะ
บ้านภาชีเหรอ
ชุมทางบ้านภาชีแล้วนะ ชุมทางบ้านภาชีคือ ชุมทางที่แยกทางรถไฟออกไประหว่าง สายเหนือ กับสายอีสาน นี่ไงทางแยก นั่นน่ะแยกกันแล้ว ก็ถึงสถานี สระบุรี กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อหอมมาก วายกระเป๋าตก รางรถไฟความเร็วสูง สูงตะลิบลิบลิบผ่านภูเขาด้วย แต่เขาอะไรก็ไม่รู้ ลืมชื่อ ไม่รู้ชื่อ ปูนแล้ว ใช่ไหมจุดเช็คอินอีกหนึ่งจุดก็คือโรงปูน ปูนอินทรีบ้านปูนน่า น่าจะปูนอินทรี นี่ไงโรงปูน ว้าว โอ้โห
ใหญ่มากอะ
ใหญ่มาก
น่าจะเป็นของ ซี พี เอฟ ป่ะ
น่าจะของปูนอินทรีมั้งไม่แน่ใจ ปูนอินทรีของใครก็ไม่รู้
ตัวซีเมนต์ไทยไง
เขาช่วงขึ้นเขา เห็นเปล่า จะมีป่าแล้วก็เขา ว้าว เมื่อกี้รอห้าเนาะ ผาเสด็จนะครับเดี๋ยวซูมให้ดูอาจจะซูมได้ไม่เยอะนะ ผาเสด็จแล้ว
ต่อไปหินลับ
อืม ผาเสด็จ อืมองค์พระ เป็นไข่ทรงเครื่อง ไม้ละยี่สิบบาทได้สี่ลูกนะ อ๋ออร่อยอร่อยนะ วิวเขื่อนลำตะคองนะครับสวย ลำตะคอง ครับ ในที่สุดก็ถึงสถานีนครศรีธรรมราชเอ้ยนครราชสีมา
ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่สามเป็นขบวนรถเร็วที่หนึ่งสามห้า
โดย สวัสดิภาพ
รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีกรุงเทพ ปลายทางสถานีอุบลราชธานี
วันนี้เราก็มาไหว้ย่าโมกันนะครับย่าโมเมืองโคราช นี่ แบบ จะไปลอดประตูชุมพลกันนะครับ เขาบอกเลยนะว่าถ้ารอดหนึ่งครั้งจะได้กลับมาที่โคราชอีก ถ้าอยากมาอยู่โคราชหรือว่าอยากได้งานทำที่โคราช ก็ให้รอดสองครั้ง ส่วนถ้าอยากได้แฟนเป็นคนโคราช รอดไปเลยสามครั้ง เรากำลังจะลอดประตูชุมพลกันแล้วเอ้ย เรากำลังจะลอดประตูชุมพลกันแล้วนะครับ เราจะลอดแค่ครั้งเดียวเพราะเรา
ว่าไปเซเว่น
ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ